Honda Brio ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง VTEC Ecocar ประหยัดน้ำมันแน่นอน มีแบบ สี่ สูบไฟหน้าเขาเป็นแบบ multi reflector นะครับผม นี่มากับกระจังหน้า พร้อมกับล้อแม็กที่เป็นอลลอยขอบ สิบสี่ คันนี้ยางได้ปี สองพันยี่สิบ ด้านข้างก็สไตล์ของ Brio Amaze น่ารักน่ารักแบบนี้ครับ เหมาะกับการใช้งานในเมืองมากเลย แล้วก็พูดถึงเรื่องของการประหยัดน้ำมันอัตราสิ้นเปลืองน้อยมาก คันนี้ confirm ว่ามี สิบแปด กิโลลิตรแน่นอนนะครับ ด้านท้ายสไตล์ของ Brio นะครับ ก็จะเป็นแบบท้ายตัดแบบนี้นะครับผมมีโลโก้นะครับ Brio นะครับ เป็นเครื่อง iVTEC พวงมาลัยเป็นแบบ สาม ก้าน Multi Function นะครับ ควบคุมที่พวงมาลัยได้เลยนะครับผม ด้านหน้า Viewfinder เขาจะใหญ่มากน็อตเดิมๆนะครับ จะเป็นแบบนี้นะกันเลยยังมีสี mark อยู่นะ สีเดิมของโรงงานจะเป็นแบบนี้นี่ครับที่เราบอกเป็นเครื่องจิ๋วแต่แจ๋ว นี่เห็นไหมครับ marking ของเครื่องนะครับ นี่ marking เดิมๆจะมีรอย marking อยู่แบบนี้นะครับนี่เครื่องยนต์เป็น Honda นะครับ iVTEC นี่ครับสี่สูบเป็นสปอนยังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยนะครับของการถูกชนหรือว่าอะไรต่างๆ คันนี้ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ ขายราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาท คนที่เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน สามารถซื้อคนเดียวได้ ใช้งานง่ายกระทัดรัดจอดสะดวกเข้าออกสบาย คันนี้ไม่ควรพลาดทักที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ